สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ บัฟฟาโล ฮัลโหล แม่กลัว
อ๋อโทรมาพอดีเนี่ย
สวย สวยสวย สวยสวย
มันอยู่หันเด้ไปล้างเห็นรถมาแล้วไหนล่ะโอ้ตีไก่ ล้างตีไก่บ่
เลี้ยงควายครับวันนี้มาเลี้ยงควาย
มึงตักเลยวะ มึงตักไปแล้วบ่
เลี้ยงควายวันแรกครับ
อย่าเพิ่งมาแล้วลงไปน้ำข่อยเจ้าบ่แรง
เมียเรามาบ่
อ้วนท้วนสมบูรณ์
บ้าเมียเรามาอยู่เมียเห็นเมียเราอยู่
วันนี้พาพี่น้องมาเลี้ยงควายนะครับ ว่างๆเปลี่ยนอาชีพใหม่ละมาเลี้ยงควายดีกว่า ไม่เลี้ยงแกะนะครับ ผมไม่ใช่คนเลี้ยงแกะ แพะก็ไม่เลี้ยง เลี้ยงควาย มีหลายตัวนะครับ แต่ตัวอื่นไม่ใช่ของผม
ถามหากุ๊กกี่ปะ
ซื้อมาตัวเดียว เลี้ยงเล่นๆสวยงาม
วันลงม่วงเหล่าเลยไหม โยนลงไปกลางม่วงเหล่าแม่บ้านนี้เอาเบิดแม่
เห็นแล้วชอบเลยครับตัวนี้ ลักษณะดี
ใบบักซีดา
จะเลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับ ตัวนี้ ผมชอบที่ อะไรนะ มีหนอก เรียกหนอกเรียกอะไร มีลาย ข้อทุงข้อเท้า เนี่ย ข้อเท้าสวย หางก็สวยนะครับ ตัวเนี้ย ลักษณะฉูสวยมากนะเนี่ย ในสายตาของผมนะ แต่ผมก็ไม่ได้เซียน อะไรหรอก แต่ผมเห็นแล้วมันสวย ดูเขา ฮะ ดูคอ ที่สวยที่สุดคือข้อเท้าเลยครับ ข้อเท้าสวยแข็งแรง บ่งบอกลักษณะว่า น่าจะเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีได้นะครับตัวนี้ผมเลยเอาไว้ก่อน ยังไม่คุ้นเคยกันเท่าไหร่ ต้องนานๆหน่อย ต้องใช้ความเคยชินเขา อย่างโบราณว่านะครับ ควายนี่ ไม่กลัวแดดนะครับ แต่ถ้าเป็นวัวนี่เรียบร้อยแล้วครับ วัวนี่ อ้าปากน้ำลายยืดแล้วครับ ตากแดดไม่ไหว แต่ถ้าควายนี่ แดดไม่กลัวครับ แต่กลัวฝน กลัวฝน มีท้องไร่ท้องนา ที่มันมีหญ้าให้กินนี่ก็ น่าเลี้ยงครับ เลี้ยงก็ปล่อย กินหญ้าผูกมัด ตอกหลัก ผูกเชือก ย้ายกินวนเวียนไปเรื่อยๆนะครับ คือไม่ต้องผูก หญ้าเลี้ยงเหมือนวัวขุนวัวพันธุ์อะไรก็ได้ แต่เลี้ยงไม่เยอะครับ เลี้ยงแค่ตัวเดียว คิดว่าเป็น ควายนี่เป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายนะครับ ดูแลสุขภาพอาบน้ำอาบท่า ทำให้สะอาดสะอาดก็สุขภาพ ก็ดีแหละครับ แต่สิ่งที่ ควายเขาชอบมากๆก็คือนี่แหละ เล่นน้ำเล่นโคลนเนี่ยครับ ชอบมาก แต่ก็เป็นลักษณะนิสัยของ เขานะครับ ก็ไม่ได้สกปรกเลอะเทอะอะไร แล้วก็ เอามาอาบน้ำฉีดน้ำ อาบ เอาที่หลังก็ได้นะครับ การเล่นโคลนของเขาก็เหมือนการรักษาผิวพรรณของเขาให้ดูดี มีสุขภาพผิวหนังที่ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอ จบแต่เพียงนี้ครับ ขอบคุณที่ ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เผื่อ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็ เข้ามาดูได้นะครับที่ เลี้ยง วัวเลี้ยงควายนะครับ แต่วัวผมไม่ได้เลี้ยงนะครับ ก็คือมันเลี้ยงยากนะครับ ต้องไปปลูกหญ้าปลูกอะไร ให้อะไร แต่ควายนี่คือปล่อยตามท้องทุ่ง ที่เขาเคยอยู่มาประจำครับ ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เย็นสบายเลยเอง เขียวอ้วนเลย มีเพื่อนครับมันมีเพื่อน มีสาวๆด้วยอยู่ใกล้เคียง สบายใจ